วันที่เรามาถึงจุดที่วิญญาณของเราเข้มแข็งและเรามีหัวใจที่ทรงพลังค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา เราจึงรู้สึกว่า ว้าวทำไมทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดสรรให้อย่างลงตัว ไม่ว่าเราจะเลือกอะไรตัดสินใจอะไรค่ะ ดั่งจิตเนรมิต เรารู้สึกว่าโลกนี้คือสวรรค์บนดินสำหรับเรา นั่นคือสิ่งที่ confirm ว่าเรามีหัวใจที่เข้มแข็ง เราจึงสามารถเคลียร์ทุกอย่างรอบตัวเราค่ะ ให้มีความสุขมีความเบาสบาย เคลียร์สิ่งต่างๆ ที่มันทำให้วุ่นวายทำให้เรารู้สึกอิสระได้ แต่ถ้าใครก็ตามค่ะ ที่วิญญาณอ่อนแออยู่มากๆ เราจะรู้สึกเลยว่าโหทำไมสิ่งที่เข้ามากระทบของเราเยอะจังทำไมมีแต่เรื่องเข้ามากระทบเราทำไมชีวิตเราถึงยังวนลูป เจอแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆทุกแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆสิ่งเหล่านี้ค่ะ คือตัวบ่งบอกว่าวิญญาณของเรายังอ่อนแออยู่ เรายังไม่สามารถนะคะมีชีวิตที่จัดสรรทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง สิ่งสำคัญคือเราต้องเริ่มค่ะสำหรับท่านที่วิญญาณอ่อนแอ เราต้องรับผิดชอบตัวเองได้ทุกมิติ แล้วความเบาสบายสิ่งที่เข้ามากระทบทั้งหลาย จะคลี่คลายสลายหายไปทำให้เรามีชีวิตที่อิสระ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ทวงคืนชีวิตที่มีความสุขมีความอิสระดั่งจิตเนรมิตได้ทุกๆวันค่ะ